สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอมินก็จะมาอ่านหนังสือให้ฟังนะคะ แต่ก่อนน้องๆก็ต้องไปท่องสระมาเขียนก่อนค่ะ เขียนด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนนะคะ
สระอา
ดูนะคะมันเป็นสระอาค่ะ
อืม
ตา
ดัง
อาตา หออาหา ยออายา กออากา อันนี้คำเยอะนะคะดูสิคะคำเยอะค่ะ อันนี้คำเยอะค่ะ ตออาตา
นั่งดีๆชี้ดี
ตอเต่าค่ะ ตอ ตออาตา โมอามา กออากา ขออาหา หออาหายออายาทออาทารออาลาออาอา ออ่างนะคะโนอานาหออาหาวออาวาดอดิกค่ะ ดออาดา ปอรออาปา หอโมอาหมา ตอรออาตา ทออาทายออายาทายา นะคะ โสสระหรือเปล่า โส อาสา ลออาลาสาลา ดออาดา ลออาลาดาลา โมอามา โนอานา มา นา ฝออาฝากอากาฝากา หออาหาตอตาหาตา ขอไข่นะคะขออาขากออากาหากา จออะแม วอาวา จออาจา วาจา กออากา มออามา กา มา โถอาหา ปลออาปาหาปา โมอามา โมอามาหออาหา มาหาลอลิงค่ะลออาลาตอตาลาตา ต่อไปนะคะ
ๆต่อไปสระอะไร
ใส่อีกค่ะ ดูสิคะว่ามันเป็นเลขอะไร เนี่ยค่ะ
สระอีเป็นตัวแบบไหน
เป็นตัวแบบนี้นะคะ ไม่มีขีดค่ะ
ถ้าไม่ขีดเรียกว่า
ใส่อี
ถูกต้อง ต่อไป อ่านสิ อ่านก่อน อ่านก่อน
วออีวิ นออานา ทออีทีวินาทีวออีวิชอชาวิชา
เออ ก็นอนไปดิ
โยบออีวิตอ ตอตออาตา มออีมี
มออี
มออีนอนิน มิ ตา มี วิธี
อืม
นิทาน
อืม จำได้อ่านไปเลย ไม่ต้องสะกด
ปอ เนี่ย บอใบไม้บอ อีกิดอเด็กดอ อาดาบิดา มอ มอ มออะมะลออีลิมะลิ กออะกะ
อืมอืม
ลออีลิ
อืมดูตัวอะไร
กออีกิ ลออีลิยออายา กิ ลิ ยา แม่พอพันใช่ไหมคะ พออี พิ ตออาตาตอ อา
จอจ้า
จออาจา โนนินโน อานา
อืม อ่ารวมกันเร็วๆเลย
ดูก่อนค่ะ
สะกด
โพ ฮิ จออาจา ฮิ จา
อืม
โน โนเนโนอานา
อืม
ฮิ จา ละ
อืม
นา
อืม
ปิติ
อืม
คำนี้ ถ้าไปต่อไปอ่ะคำนี้จะยาวนะคะคำนี้ไม่ยาวอะค่ะ
อืมเร็วๆเร็ว
แต่ว่าอันนี้กับอันนี้มันเหมือนกันค่ะ
ๆอ่าเร็วๆเร็ว
วิชา วิธี บอ บออะ แม่กออะกะ พอ ทอ ทิ กะทิ โกอะกะปอ ปิกะปิ ต่อไปคำนี้คำยาวนะคะ วิชามี วิชามีกะ ปิ
ๆอืม
แอะรู้แต่นะ แอะ ลอแอะและ
อืม
วิชามี กะปิและ
นะ
มะลิ
อืม
วิชา มี วิชา วิธี ทำ กออะกะทอ ทิ กอกะ กิทิ
ชี้ให้มันตรงตัวแล้วก็พูดดังๆ อย่าเล่น มอง อย่าเล่นผม
กออะกะ พอทหารทอ ทิ
อืม
วิชามี วิธี ทำ กะ ทิ
อืม เวลาชี้แม่บอกให้ชี้ยังไงค่อยชี้อย่างนี้เหรอ
คำต่อไปนะคะ อันนี้คำยาวมากนะคะ
อ่านเลยไม่ต้องโชว์มันกินเวลา
วิชามี วิชามีนา ลิ กา วิชา เอา
อืม
มะลิ
อืม
ให้ ปอ ใช่ไหมปออีปิ ปออีปิ
ให้ใคร
ให้
อืม
ปิ ติ
อืม ต่อไป
มอแอแม่แม่เอกแม่
อืม
แม่ มี
อืม
กออากะ ทออีทิ แม่มี กะทิ แต่แอะหรือว่าแต่แต่ รอลิงรอแอะและ
อืม
กอ กอ ปอ ปิ
อืม
แม่ มี กะ
กะอะไร
กะปิ
กะทิ
กะทิ
ทอทหารจะมาปิได้ไง ปิปอปลาและ
และ กะ
อืม
ปิ
อืม ต่อไปสระอะไร
ใส่อีนะคะ ดูตรงนี้ได้ค่ะอันนี้เป็นใส่อี
อ่าน
ตออีตีผออีผี ชอบไหมคะ กดไลค์ด้วยนะคะอย่าลืมด้วยนะคะกดไลค์ค่ะ ทอ อีทีวออีวีทีวีชอช้างนะคะชออีชีสออีสีชิ
อืมอืม สะกดก่อนได้ไหมชออะ
ชออะชะ โนอีนีชะนี ทออีชี สออีสี
ดูดีๆว่าอะไร
ทออาทาสออีสีทาสี กอเนี่ย ฝอฝาฝออาฝาชออีชีฝาชี ม มอแอแม่เมฆแม่ชออีชีแม่ชี สออำสำลออี สำลี
อืมไปแล้ว
ทีนี้คำยาว
อ่านอ่าน
พอพานพอ อาคาชออีชีคาชี โกอากา นอจุลาลอ อาลา
กออี
อี อีลา
อืม
ลา ลาชิไม่ใช่นะลอ อาลา ลาชินี
อืม
อีกา วาทีมี อีกา
อืม
ตาสี มียาดี
อืม ให้มันอยู่ตรงกล้องสิขยับไปไหนล่ะ
แม่ แม่ ชีดูทีวี ตา มี ไป
อืมอืม
โม โมอามา
อืม
ตา มี มา หา แม่ชี ตาสี มียาดี
อืม
ตาสี ดู
อืมอืม
ที ตา ตาสี ตา สี มี ที วี
อืม เปิดไปเร็ว
เอ้ยน่ากลัว น่ากลัวจะหยุดจะหยุด
ไปแล้ว
ตา สี ตาสีมี จำปี
อืม
ว่าที่ ไป
อืม
ส สเออ เออเออเออ
เออ
เออ
สะกด จอ จอจานจอ
จอเออเจอ
เออ
ว่าที ไป เจอ
อืม
ผี
อืม สระอะไรต่อไป
ไปอือ
สระอือ
นี่นะคะ
ถ้ามีพยัญชนะออ่านจะหายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่า
ถ้ามีสระอือออ่างมันต้องมีนะคะ
มาคู่กัน
มาคู่กัน
ค่ะแต่ถ้ามีตัวสะกดข้างหลังออ่านจะหายไป
ใช่ค่ะ
อ้าวสะกด
มออือมือถออือถือมือถือ คำต่อไป
นี่มือถืออยู่นี่
มออือมือมือถือสออือสือดออือดือกอ กอ
ทับทิมสะกดข้างหน้าด้วยอย่ามารับรวบขั้นตอนกรออากาก็ไม่ สะกด นี่นี่นี่
กอรออะกะสออือสือกะสือดอ ไม่ใช่ สอ อะกะดออือดือกะดือ กออำกำ มออือมือกำมือ ถออือ
อะไรอะไร ตัวอะไรสมองอยู่กับตัวหนังสือเวลาสะกดไม่ใช่ได้แล้วจะไปมั่วซั่ว
มอ มออือมือ ถอถุงถออือถือมือถือ สออะสะดออือดือสะดือ กออำกำมออือมือกำมือ หนอเนี่ย
หอ
หอ
หอนออะงอ
หอ หองอ
อะ
งอหนัง สออือสือ หนังสือ
ต่อไปคำยาว
ยาวมากเลย
ฝั่งนี้
ตาสี มีมือถือ โตอาตาสออีสีตาสีอันนี้เหรอยิ่งอ่านไม่ได้อยู่อ่านที่มันยาก แล้วมาอ่านต่อ กอรออะกะ
บ
บอใบไม้บออือบือ
กระบือ
กะบือ
มีรอเรือต้องหันกระบือ
ตา ตาสีมีกะบือ กอไก่กอรออะกะสออือสือกะสือ คอ
อืม
คออือคือ พออีผี กะสือ กะสือมันเนี่ยกะ
อืม
สือคือผี
อืม ต่อไป อีกสองหน้า
ใช่ค่ะอีกสองหน้านะคะ อีกแป๊บเดียวก็จะเก็บ เสร็จแล้วค่ะ กรอ อะกะ สออือสือกะสือ มอไอ
ไอ
มอไอ
ไอไม่เอก
ไอ เม ไม่
อืม
มออีมี
กระสือไม่มี
กะ สือ กะสือไม่มี
ไม่มีอะไร
สออือสือดออือดือ
สะ
สะอือ
อืม
กะสือ ไม่มีสะดือ
อืมต่อไป เร็ว
ตอ ตออาตาสออีสีตาสี ตาสี มีมือถือ
อืม
รอและกอรออะกะ บอใบไม้บออือบือ
อืมอ่าน
ตา สีมี มือถือ ตาสีมี กระบือ
กะบือพูดดัง
กระบือ
อืม
คำสุดท้ายนะคะ
หน้าสุดท้าย
คำสุดท้ายนะคะเดี๋ยวก็ใกล้จะจบแล้ว
อืมเอาอ่านเร็วๆอ่านเร็วๆสิจะได้จบ
กรออะกะ สออือสือกะสือโด อือดือ
อืมตัวอะไร
ตุอือ
ตัวอะไรพยัญชนะอะไร
คอควาย
อืม
คออือคือ
อืม หอ
ขอพึ่งขออีผี กะ สือ คือผี
อืมพูดดัง
ก กกะกรออะกะสออือสือกะสือ เหมือนเดิม
ๆอืม
กะสือ มอ มอไอไม้ไม่เอก
ไม่
ไม่ มออีมี มออีมี
อืม
สอเสือสอ สออะสะดออือดือ กะสือไม่มี จะดือ
จบแล้ว
จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ